สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับในรายการสิงห์ไอดอลครับรายการที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจกับพวกเราในทุกๆ สัปดาห์นะครับและทุกๆ สัปดาห์เนี่ยจะเป็นแขกรับเชิญที่แตกต่างสาขากัน ในวันนี้เนี่ยนะครับแขกรับเชิญที่ผมนัดเขาไว้ข้างหลังเนี่ยนะฮะในร้านประตูสีฟ้าเนี่ยนะครับคือเป็นผู้กำกับครับที่เคยไปเรียนเมืองนอกได้รับรางวัลมาแล้วด้วยนะฮะและเขาจะเป็นใครนั้นบอกได้คำเดียวว่าเป็นผู้กำกับไฟแรงมากๆครับเดี๋ยวไปเจอเขาที่ร้านประตูสีฟ้าเลยครับ ต้องปอง ชื่อไทยแท้ๆ อ่านง่าย แต่รู้สึกว่าต้องแปล และแปลกไม่น้อยครับ ถึงแม้จะมีคำไทยล้วนๆ แต่เรากำลังพูดถึงชื่อของผู้กำกับไฟแรง ที่ผลงานของเขาคว้ารางวัลมาแล้วมากมาย และล่าสุดสำหรับการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกอย่างปาดังเบซา หรือ I Carry You Home ที่นอกจากจะได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากปูซาน International Film Festival แล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังถูกฝรั่งเศสนะครับซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายต่อในอีกหลายประเทศอีกด้วยครับ
แม่ เดี๋ยวจะลงอุโมงค์แล้วนะ
ครับและตอนนี้โจก็นั่งอยู่กับพี่อ็องแล้วนะครับผู้กำกับวันนี้ที่เป็นไอดอลที่จะมาพูดคุยกันนะฮะสวัสดีพี่อ็องนะคร
สวัสดีครับ
ับ พี่อ็องครับ หนังที่พี่ทำแล้วก็สร้างชื่อให้พี่นี่คือปาดังเบซาร์ถูกต้องไหมพี่
ครับผม ก็เป็นหนังเป็นหนังเรื่องแรกหนังหนังยาวเรื่องแรกครับที่ฉายในในโรงภาพยนตร์ปกติครับ
ฮะ แล้วก็ไปแบบได้รางวัลด้วยใช่ไหมพี่เรื่องนี้
ก็เป็นรางวัลก็จะเป็นเป็นที่ได้มาเป็นเป็นเหมือนทุนสร้างอะครับทุนแต่ทุนได้รางวัลตั้งแต่เขียนบทเป็นบทภาพยนตร์แล้วก็ เอ่อเป็นทุนสร้างที่ได้จากจากเอ่อ กระทรวงวัฒนธรรมของบ้านเราแล้วก็
อ่าฮะ
มี สิงห์ก็มีครับแล้วก็
อ่า
อ่าแล้วก็อีกทีก็จะเป็นทุนสร้างของอ่าเป็น post production ไปทำงานที่เกาหลีอะครับก็คือยกงานไปทำที่
ฮะ
ที่ที่โซลเมื่อปีที่แล้วครับ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยพี่อ็องเข้ามาสนใจในเรื่องของการทำหนังได้ยังไงอะพี่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยฮะ
ประมาณมสามมสี่อะไรเงี้ยครับเราก็โดดเรียนนะครับแล้วก็ในยุคนั้นมันก็ยังมีมีระบบสารวัตรนักเรียนที่คอยคอยไล่ตามนักเรียนแล้วก็จับส่งกลับโรงเรียนอะไรเงี้ยฮะก็โดนทำโทษเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับโรงภาพยนตร์มันเป็นเหมือนแบบเป็นที่ที่มันไม่มีใครหาเราเจอเราก็เริ่มจากอย่างนั้นแล้วเราก็เลยไปอยู่ในโรงหนังดูหนัง
อ่า คือพูดง่ายๆคือหนีเรียนออกมาถ้าเราจะไปเดินเพ่นพ่านเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะจับเรากลับไปโรงเรียน
เรื่อยๆฮะ
เราไปอยู่ในที่มืดๆแคบๆดีกว่าก็คือในโรงหนังเขาจะได้ไม่ได้มาเดินผ่านเรา
ใช่มันก็ไม่มีใครหาเราเจอใช่ ครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเราดูหนังมากเข้ามันก็เริ่มเออสิ่งนี้มั้งมันเราอยากทำอะไรเงี้ยมัน ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องระบบว่าเออผู้กำกับคืออะไรคนเขียนบทคืออะไรเงี้ยครับแต่เราดูหนังแล้วแบบเออหนังมันสนุกนะบางเรื่องมันก็เศร้ามันก็แบบเหมือนเหมือน เรารู้สึกว่ากลุ่มคนพวกนี้มันมีเรื่องราวที่ที่เขาอยากเล่าให้คนอื่นฟังอยากอยากทำให้คนอื่นดูแล้วก็
อ่า
แล้วก็ทำออกมาเป็นเป็นภาพยนตร์เงี้ยฮะเราก็เลยเออเราอยากทำบ้างอะไรเงี้ยก็เลย เริ่มมาจากอย่างนั้นนะฮะครับ
หลังจากที่พี่อ็องรู้แล้วพี่ว่าอยากจะทำหนังหลังจากนั้นพี่ไปเรียนต่อที่ไหนครับพี่
ก็ไป เอนทรานซ์ ก็ เอนทรานซ์ ระบบปกติสมัยสมัยผมก็คือสอบเอนทรานซ์เข้า
เอาเอา แล้วเอาจริงๆคือ
ก็ไม่
ตั้งใจเลือกที่ไหนอะไรเงี้ยหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย
ก็มันก็เป็นปกติอะฮะที่เด็กอยากเรียนหนังตอนนั้นมันก็จะต้องอยากเข้านิเทศจุฬาเข้าธรรมศาสตร์วารสารหรือว่าไปลาดกระบังอะไรเงี้ยฮะคือเราก็เลือกเอ็นพวกเนี้ยแต่ว่าเราก็สอบไม่ติดก็เลยเลือกที่จะไปเรียนที่มอรังสิต
อ่า อ่าฮะ มอรังสิตซึ่งเขาก็มีสายแบบว่าสอนเพื่อทำ
ครับใช่มันก็มีมี
หนังทำภาพยนตร์โดยเฉพาะ
ใช่เป็นคณะนิเทศนะครับแล้วก็เป็นสาขาภาพยนตร์ที่แบบว่าก็คือสอบตรงเข้าไปเลยว่าเออฉันจะเรียนภาพยนตร์
แล้วผมอยากรู้เฉยๆว่าแบบเฮ้ยคนเข้าไปเรียนในในสายสาขาทำภาพยนตร์เนี่ย ความจริงตำแหน่งมันมีตั้งเยอะตั้งแยะพี่รู้เหรอฮะว่าพี่อยากจะเป็นผู้กำกับ
คือตอนนั้นเราก็ไม่ตอนแรกๆที่เอ็นเข้าไปเราไม่รู้หรอกว่าเราอยากเป็นอะไรเราแค่อยากทำหนังเฉยๆอย่างเงี้ยฮะหนังก็
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพออยู่ไปรู้จักหนังมันเยอะขึ้นเราก็จะรู้แล้วว่า ผู้กำกับคนเขียนบทเนี่ยมันคือคนที่มันได้ ได้เล่าเรื่องของมัน
อืม
ออกมาแล้วก็คือได้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดได้ได้ได้นำเสนออย่างอย่างที่เราอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็คือเป็นผู้กำกับ
คือเหมือนว่าผู้กำกับเป็นคนวางแนวทางของหนัง
ฮะใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อารมณ์ของหนังมันจะออกมาเป็นยังไงมันก็อยู่ที่ผู้กำกับเป็นหลัก
ใช่ครับ
อ๋อพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราต้องเป็นผู้กำกับแล้ว
ถ้างั้นก็ต้องเป็นผู้กำกับ
แล้วพอจบที่มอรังสิตแล้วพี่อ็องไปทำงานที่ไหนต่อครับ
พอเรียนจบม.รังสิตก็ไปทำงานอยู่ที่เป็น post production house ชื่อ Soho Asia ครับ
โซโหเอเชียมัน post production house นี่มันแปลว่าทำหนังเสร็จแล้วแล้วเอามาต่อที่นี่อย่างนี้เหรอฮะโอเคอยู่บริษัทนี้ทำอะไรฮะตำแหน่ง
ใช่ครับใช่ เอ่อตำแหน่งเราเขาเรียกชื่อมันคือ telecine ก็คือเป็นคนแก้สี
อ่า
ซึ่งมันเป็นก็ก็เราก็อยากอยากเข้าไปทำอันนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะแต่ว่ามันก็ต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานมาจากคนอัดเทปเสียบสายอะไรเงี้ยฮะเริ่มจากอย่างนั้นก่อนแล้วก็
อ่า
ก็จนสุดท้ายก็ขึ้นได้เป็นคนแก้สีที่เราอยากทำเพราะเรา เราเลือกเพราะว่าเราอยากอยากให้มัน คือเราเราเริ่มรู้ตั้งแต่ตอนเราเรียนหนังแล้วตอนเราเรียนเรียนที่รังสิตเราถ่ายฟิล์มแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำไอ้แก้สีเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเออไอ้ ไอ้อุปกรณ์ชิ้นเนี้ยมันจะทำให้ ถ้าเรารู้จักมันดีเราจะทำให้มันจะทำให้หนังเราสวยขึ้นนะ
อืม
เราก็เลยอยากมาเรียนรู้ตรงนี้อะไรเงี้ยฮะครับ
และและทำงานที่นี่นานไหมครับพี่
ก็ประมาณสองปีครึ่งครับใช่
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ
ก็ประมาณหนึ่ง
แล้วอยู่ดีๆทำไมพี่ถึงลาออกอะครับหลังจากทำงานได้สองปีครึ่งเนี่ยพี่
คืออย่างที่บอกว่าเราเรา เราตั้งใจว่าเราอยากทำหนังของเราเอง
อยากเป็นผู้กำกับ แต่ตรงนี้มันเหมือนเป็นมุมหนึ่งที่ผู้กำกับควรจะทำเป็นควรจะรู้ไว้
ก็ว่ามันเป็นความคิดของเราอะครับมันไม่ได้ว่าว่าถูกผิดบางคนอาจจะไม่ต้องมาทำแก้สีนี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้มาทำตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่า
แต่เราเลือกที่เราจะไปเรียนต่อเพราะเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้แข็งแรงพอเรื่องของ ของการเขียนบทหรือว่าการกำกับอะไรเงี้ยฮะ
สรุปพี่ก็คือไปเรียนต่ออังกฤษ
ก็ไปเรียนต่อครับที่อังกฤษใช่
แล้วเรียนอังกฤษนี่มันมีอะไรให้เรียนเกี่ยวกับหนังพี่
ก็ไปเรียนไปเรียนเอ่อเรียนหนังโดยตรงเลยครับที่เป็น London Film School ครับก็เป็นโรงเรียนที่ ที่สอนทำหนังอย่างเดียวเลยไม่มีไม่ต้องไปเรียนเลขไม่ต้องเรียนใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเรียนภาษาเรียนแต่ทำหนังทำหนังทำหนังอย่างเงี้ยครับ ฮะ
และที่นู่นมันต่างจากบ้านเราไหมพี่
ต่างครับต่างค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่าเอ่อ ระบบการเรียนการสอนในนั้นมันเหมือนมันเหมือนเป็นโลกโลกทำหนังจริงๆในในสเกลที่มันเล็กลงก็คือมีแต่นักเรียนเราต้องแข่งขันกันเองแต่ว่าการที่จะได้เป็นผู้กำกับในในในงานในในในแต่ละเทอมเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเหมือนแข่งขันกันเหมือนกับเราต้องแข่งกับผู้กำกับคนอื่นทุกคนอยากเข้าไปเรียนก็ตีซะว่ามีคนยี่สิบคน เข้าไปเรียนในหนึ่งในหนึ่งปีเนี่ยมันจะประ อยากเป็นผู้กำกับสักสิบห้า
เพราะว่าผู้กำกับนี่มันคือ
อีกห้าใช่
กึ่งกึ่งว่าคือทุกอย่างของของหนังเลยใช่ไหมพี่
ฮะ ใช่ ครับ
เราเป็นคนวาง direction ของหนัง
ครับ
เป็นคนเรื่องราวเราอาจจะเขียนขึ้นมาเองด้วยก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ครับใช่ใช่ก็คือทุกคนอยากเป็นผู้กำกับหมดแล้วก็อ่าตีซะว่าอีกห้าคนอยากเขาอยากทำงานสายกล้องพวก
มุมมองทุกอย่าง
ถ่ายภาพพวกอะไรเงี้ยฮะมันก็จะพวกนั้นเขาจะโฟกัสไปทางนั้นอยู่แล้วเขาจะบอกว่าฉัน
อ่าโอเคบางคนอาจจะไปอยู่
<laughs> ไม่กำกับแต่ฉันอยากถ่ายภาพอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนกลุ่มนั้นอยู่
อ่า โอเคได้พี่ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะพี่อ็องแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมอยากจะรู้เรื่องว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเรียนจบจากอังกฤษกลับมาแล้วเรากลับมาเป็นผู้กำกับ
ครับ ครับ
ปาดังเบซาร์เลยหรือยังไงเดี๋ยวยังไงให้ช่วงหน้าพี่ช่วยเล่าหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เบรกกันก่อนครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกับผู้กำกับคนนี้ครับพี่อ็องครับผม
ได้
สนับสนุนโดย สิงห์
ป่าน รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันเกิดแม่
ทำไมพี่ต้องหนีงานแต่งด้วยอะแฟนพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหม
กลับมาคุยกับพี่อ็องกันต่อนะฮะ ก็ยังเป็นเรื่องการทำหนังอยู่ เมื่อกี้เราคุยกันถึงช่วงที่อยู่อังกฤษใช่ไหมพี่ว่าว่าก็เริ่มเรียนเริ่มเริ่มแบบว่าได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะ แล้วตอนอยู่ที่อังกฤษนี่มันจะเรียนทำหนังยาวเลยหรือเปล่าครับพี่หรือว่ามันจะทำหนังสั้นก่อนนะครับใช่ไหมพี่
ก็ไม่ครับมันเพราะว่าหนังยาวมันก็ต้องมีงบประมาณมีอะไรด้วยคือคือสมัยนั้นมันมันยังไม่ได้ยังไม่มีกล้องดิจิตอลที่อย่างอย่างอย่างเอ่อพวก
อ๋อ ในยุคนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ไอ้ดิจิตอล เอส แอล อาร์ อย่างเงี้ยฮะมันคือตอนนั้นยังถ่ายฟิล์มกันทั้งหมดแล้วก็มันงบประมาณค่อนข้างสูงเงี้ยครับแล้วก็กล้องฟิล์มมันไม่ได้มีกันเหมือนทุกคนมีกล้องดิจิตอลอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยฮะครับ
เออ ถ่ายฟิล์มใช่ไหม เออ ก็เลยเราก็ถ่ายแต่หนังสั้นไปสี่เรื่องของพี่และไอ้สี่เรื่องที่พี่ทำหนังสั้นเนี่ยฮะตอนที่อยู่ที่อังกฤษนี่มันมีได้รับรางวัลบ้างหรือเปล่าครับมันคือรางวัลอะไรครับพี่
ก็มีมีมีเรื่องหนึ่งเป็นเป็นหนังจบนะครับเป็นเป็นปริญญานิพนธ์เป็น thesis ใช่ฮะก็ก็เรื่องนั้นได้รางวัลจากจากเทศกาลหนังที่เอดินบะระ
Thesis อย่างเงี้ยฮะอ่า เอดินเบิร์ก
ที่ที่สกอตแลนด์นะฮะ
คือเขาเขาหลังจากทำหนังมันมันก็เหมือนว่าเฮ้ยคุณภาพของหนังเนี่ยมัน
ครับ
ประมาณนึงแหละค่อนข้างดีประมาณนึงเราก็เลยเอาไปฉายข้างนอกด้วย
ครับก็ก็คือส่งส่งไปตามเทศกาลนะฮะคือหนังสั้นมันจะไม่มี
อ๋อลืมมันแล้วแต่คนว่าใครจะส่งไปไม่ส่งไป
ด้วยแล้วก็โรงเรียนเลือกส่งไปด้วยเองอย่างเงี้ยฮะครับใช่
อ๋อ อ๋อแล้วของพี่เนี่ยอันดับแรกก็คือถูกเลือกส่งไปแล้วหนึ่ง
ครับ
แล้วดันได้รางวัลกลับมาอีก
ครับใช่ครับ
มันเป็นรางวัลอะไรอะฮะ
ก็เป็นเป็นรางวัลมันชื่อ Trailblazer ซึ่งมันเป็นเหมือนรางวัลสำหรับนักเรียนแล้วก็กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นคนทำหนังหน้าใหม่อะไรเงี้ยครับ
เอ่อ
แต่หนังหนังสั้นเรื่องนั้นผมทำเป็นหนังไทยอะครับใช่ก็ก็เลยมาถ่ายทำที่นี่อะไรเงี้ย
คือไอ้ระหว่างพักเรียนที่อังกฤษ
ฮะ
ทำวิทยานิพนธ์กลับมาทำที่ไทย
ครับ ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ก็กลับมาถ่ายที่เมืองไทยเรื่องราวมันก็เป็นหนังไทยนี่แหละครับใช่แล้วก็
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรพี่ไหนๆพูดถึงละ
ก็เป็นหนังเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องของความรักของของคนในเมืองใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยแหละครับฮะใช่แล้วก็ก็แบ่งเป็นสองคู่ประเด็นของมันคือพูดถึงถึงความรักที่มันเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ได้คาดหวังไว้แต่ว่ามันมันก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบ่งเป็นสองคู่คู่หนึ่งมันเหมือนจะไม่ไม่ควรจะสมหวังกันปรากฏว่ามันก็สมหวังแต่อีกคู่หนึ่งที่มันดูเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้น
เออ ประมาณนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ก็น่าสนใจอยู่แล้วก็เลยได้รางวัลมาแล้วหลังจากที่มีดีกรีปริญญาโทกลับมาจากอังกฤษแล้วกลับมาเมืองไทยพี่ทำอะไรต่อครับพี่อ็อง
ดีกรีปริญญาโทมันไม่ได้ช่วยอะไรในในในเรื่องของวงการหนังเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าจริงๆแล้วหนังมันคนทำหนังเป็นจำนวนมากไม่ได้จบปริญญาโทไม่ได้จบปริญญาตรีก็มีอย่างเงี้ยฮะซึ่งมัน
ซึ่งมันดูเรื่องไอเดียเรื่องกลืนอย่างเดียวเลย
หนังมันใช่มันเป็นเรื่องของใช่แต่เราไปเรียนมันเหมือนเป็นการฝึกฝนตัวเราเองเรื่องของความคิดเรื่องของอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ๋อ
ก็ก็กลับมามัน ก็ไม่เชิงว่ากลับมาเพื่อที่จะทำแต่ว่ามันเหมือนเป็นโปรเจกต์ที่ค่อมขึ้นมาเกิดขึ้นมาระหว่างที่ผมถ่ายทำหนังสั้น แล้วก็มันมีมีไอเดียเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มต้นเขียนตั้งแต่ตั้งแต่ตอนทำหนังสั้นแล้วอะไรเงี้ยฮะก็เขียน
อืม มันเป็นยังไงฮะเรื่อง
ก็ก็เป็นเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องปาดังเบซาร์เนี่ยแหละครับใช่ใช่ครับ
อ๋อมันคือเรื่องปาดังเบซาร์นี่เลย
เรื่องราวมันเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งฮะที่ที่ เป็นเรื่องของพี่น้องสองคนที่ครอบครัวเนี้ยแตกสานสร้างกระเซ็นกันไปอยู่คนละทิศคนละทางอะไรเงี้ยฮะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย พี่น้องสองคนเนี้ยต้องต้องมาพาศพแม่กลับบ้าน ครับ
อืม
ก็ก็เรื่องราว มันประมาณเนี้ยฮะแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของหนังมันพูดถึงถึงประเด็นของครอบครัวที่ที่หลังจากการที่ที่มีคนเสียชีวิตไปแล้วในครอบครัวแล้วก็ คนที่เหลือเนี่ยมันเหมือนจะต้อง มาสานสัมพันธ์กันต่อเนื่องจากว่ามันมันมันก็มีเหมือนแบบเป็นปมปัญหาในครอบครัวว่าต่างคนต่างทำไมต้องไปอยู่คนละทิศคนละทางอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
อืม
เหมือนกลับมาเจอกันเพื่อที่แบบ ต้องมาต้องมาดีลต้องมารักษาความสัมพันธ์ของของของครอบครัวที่มันเสียไปหลังจากที่
อืม
ได้เกิดเหตุการณ์ที่ที่คนคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเนี่ยตายไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมชื่อปาดังเบซาร์นี่คือชื่อเมืองใช่ไหมครับพี่
เป็นตำบลครับอยู่ที่จังหวัดสงขลาก็
ครับแล้วก็เลยก็เลยก็เลยเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับปาดังเบซาร์ขึ้นมาเท่ากับว่าปาดังเบซาร์นี่คือหนังใหญ่เรื่องแรกของพี่อ็องเลยดิ
ครับใช่ฮะ
แล้วพอเป็นหนังใหญ่มันก็ต้องมีการออกฉายถูกต้องไหมฮะ
ครับ
และทุนในการทำหนังเรื่องนี้นี่มันได้มายังไงอะครับพี่
เรื่องนี้มันมันก็เริ่มต้นจากจากตอนที่เราเขียนเป็นเป็นเขาเรียกทรีทเมนต์นะครับเป็นเป็นบทขนาดย่อ
อืม
ที่ยังไม่มี dialogue มีแต่เรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พอเราเขียนได้ทรีทเมนต์ปุ๊บเราก็ส่งไปที่เทศกาลภาพยนตร์ปูซานที่เกาหลีอะครับก็ปรากฏว่าได้ทุนเป็นเงินที่เขาให้ให้เราเอามาใช้ในระหว่างที่เราเขียนบทอะไรเงี้ยฮะพอเขารู้ว่าเขียนบทมันถ้าจะเขียนต่อได้คือมันก็ต้องทำยังไงให้ให้มี
อืม ทิ้งทุกอย่าง
มีเงินมาเลี้ยงดูมามาใช้ชีวิตเนี้ยครับ
คือพูดง่ายๆคือระหว่างเขียนบทเราต้องทุ่มเทกับมันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ดังนั้นเราจะไม่ไปรับงาน
ฮะเขานะนั่นคือจุดประสงค์ของของกองทุนเขาอะครับใช่
ระหว่างวันอะไรอย่างงี้ อ๋อนั่นคือจุดประสงค์ของกองทุนเขา
ก็คือแบบเอองั้น
แล้วเขาต้องการอะไรตอบแทนจากเราอะพี่
บท ไม่ครับ
ไม่มีใช่ไหม
ฮะใช่เพราะคือคือ คือทุนทุนทุนใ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 นการทำหนังจากเทศกาลเนี่ยฮะมันจะมีมีมีสองแบบที่แยกกันง่ายๆสองแบบคือแบบ แบบหนึ่งคือ ทุนให้เปล่าก็คือให้ไปเลยจะไปทำอะไรก็ทำแต่ว่าต้องส่งงานตอนตอนจบนะกับอีกทุนประเภทหนึ่งคือทุนที่ได้มาแล้วต้องต้องชดใช้คืน
อา อืม โอเค สรุปแล้วพี่ทำหนังปาดังเบซาร์จนจบ
ฮะ
ได้ฉายจริงในโรงใช่ไหมฮะ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ก็เป็นฉายเฉพาะโรงหรือว่าฉายทั่ว
ก็ฉายเฉพาะโรงครับใช่
อ๋อ ก็ฉายเฉพาะโรง
ฮะ
แล้วเป็นไง feedback ที่กลับมาตอนนั้น
ก็ feedback ที่ที่ที่ได้ก็ค่อนข้างดีตอนนี้ยังไม่ได้รางวัลที่แบบส่งประกวดอะไรเงี้ยฮะก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ชนะที่ไหนครับผม
มีรางวัลอีกไหมฮะ อา แต่คือคำวิจารณ์ที่กลับมาก็เป็น
ก็ถือถือว่าดีครับใช่ตาม
ถือว่าสำหรับเรื่องแรกก็คำวิจารณ์กลับมาดีก็มีกำลังใจทำเรื่องต่อไปใช่ไหมพี่ประมาณนั้น
ฮะ ครับผมครับ
โอเค เอาอย่างนี้เดี๋ยวเบรกกันอีกสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีก
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับพี่อ็องครับ ครับผมช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามกันได้ในสิงห์ไอดอลกับพี่อ็องผู้กำกับคนนี้ครับ จากปาดังเบซาร์นั่นเองครับ
สนับสนุนโดย สิงห์
ในเบรกที่สามของสิงห์ไอดอลครับ เรามาอยู่ในมุมที่พี่อ็องชอบมาอ่านหนังสือ ก็คือที่ร้านประตูสีฟ้าครับพี่ ตรงนี้มันมีเรื่องราวอะไรตรงที่ทำให้แบบว่า
อืม
มีแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
คือคือร้านนี้เป็นเป็นร้านที่เอาเข้าจริงเป็นสถานที่ที่บทเรื่องปาดังเบซาร์เกิดขึ้นครับเพราะว่าผมก็จะนัดกันกับเพื่อนทีมเขียนบทก็คือมานั่งคุยกันตรงเนี้ยครับมันก็มีหนังสือมีอะไรให้เราอ่านให้เราศึกษาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อย่างพวกหนังสืออย่างเงี้ยบางทีการเขียนบทมันต้องหาเรื่องราวมาพี่หามาจากไหนบ้างอะพี่
ส่วนใหญ่ที่วิธีการทำงานของของเรามันจะเป็นเหมือนกับว่าเราเราไปเจออะไรมาแล้วก็เราตั้งคำถามกับมันสงสัยกับมันว่าเออสิ่งนี้ทำไมมันเกิดขึ้นกับกับเราหรือว่าสังคมอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็หยิบมันขึ้นมาขึ้นมาเขียนเป็นเป็นประเด็นเหมือนตั้งคำถามกับสิ่งที่เราไปเจอมากกว่า
อืม ฮะเมื่อกี้ยังพูดถึงหนังเรื่องปาดังเบซาร์ไม่หมดไม่จบเลยมันมันคือมันก็ตะเวนถ่ายกันอยู่ใช่ไหมฮะด้วยความที่มันเป็นหนังเรียกว่าหนังอินดี้ก็ได้นะเฉพาะกลุ่มนิดนึง
ครับใช่ ครับ ครับ
ก็ฉายกันในอ่าลิโดที่เอส
ครับ
เอฟ Central World ที่ House อาร์ ซีเอ
ครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็ไปฉายกันต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวไปไปฉายต่างจังหวัดก็คือคงจัดเป็นรอบพิเศษเป็นคงไม่ได้เข้าระบบปกติว่ามีทุกวันวันละสามรอบอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม สำหรับหนังเรื่องนี้นี่ feedback เมืองนอกมันมาดีใช่ไหมพี่
เอ่อเมือง ก็ก็ดีครับถือว่าดีพอสมควรก็ก็มันก็ไปมาตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดสิบสองเทศกาลแล้วอะครับทั่วโลกแล้วก็มันก็ยังคงเดินทางต่อ
อืม อืมแล้วบางทีไปฉายไอ้พวกนี้มันแบบว่าถ้า หนังที่เอ้ยคนทำหนังที่นู่นเขาชอบเขาก็จะซื้อไปฉายเลยอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับครับใช่
อ๋อซึ่ง
มันก็เป็นทางหนึ่งของของเราที่ว่าเราเอาไปฉายปุ๊บมันก็มีคนมาดูแล้วก็เขาชอบเขาจะซื้อไปขายอะไรเงี้ยครับครับ
เออแล้วแล้วอย่างนั้นอย่างนั้นมันมีประเทศไหนที่เขาซื้อเราไปแล้วบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ตอนนี้ก็มีเอ่อมีมีของฝรั่งเศส
อ๋อ
ที่ซื้อเป็นลิขสิทธิ์ของฝรั่งเศสกับกลุ่มประเทศเบเนลักซ์ที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส
อืม
ครับผม
ก็จะเป็นอะไรอย่างงี้ที่ที่จะทำให้ให้แบบว่าเราขายแล้วได้เงินกลับมาด้วยเหมือนกันอีกทางหนึ่ง
ครับ ครับ
นอกจากนายทุนนอกจากสปอนเซอร์แล้ว
ครับผมใช่
ใช่ไหมครับ โอเคแล้วแล้วตอนนี้หนังเรื่องต่อๆไปของพี่หลังจากที่สมมุติว่าปาดังเบซาร์นี่เราเรา ตระเวนฉายกันจนหมดแล้ว
ครับ
project ต่อไปหนังเรื่องต่อไปนี่พี่กะจะทำอะไรต่อพี่
ก็มันก็มีมีครับมี project ที่ผมผมเริ่มคิดเริ่มเขียนแล้วอะไรเงี้ยครับก็มีอยู่สองเรื่องอ่าเป็นเรื่องหนึ่งเป็นเป็นก็เป็นหนังนอกกระแสเป็นหนังอินดี้เหมือนเดิมเนี่ยก็คิดพูดถึงเรื่องราวที่เราอยากจะพูดเราสงสัยอยู่ณตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็มีมีพี่โปรดิวเซอร์เขาเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำฝนตกขึ้นฟ้าอะครับ
อืม
เขาก็ชวนทำหนังอันนี้เป็น project หนัง เพื่อที่จะป้อนเข้าสตูดิโอ
อืม
ก็กำลังอยู่ในใน
การพูดคุย
ระหว่างการคุยอยู่ครับ
แล้วมีได้ข่าวผมได้ข่าวมาว่าพี่อ็องนี่ทำ เอ็ม วี ด้วยอย่างเพลง Collagen ของพี่โป้
ก็มีบ้างครับไม่ได้ไม่ได้ทำบ่อยครับใช่
อ่าเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ทำแบบจริงจังแต่แบบบางทีเรารู้จักศิลปินรู้จักเพื่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็เหมือนใช่ครับ ครับ
โอเคผมผมฝากให้พี่พูดถึงหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าคนทางบ้านเนี่ยคืออย่างพี่มันก็เหมือนว่าเป็นความบังเอิญนะเด็กๆเราหนีเรียนเข้าไปนั่งดูหนังดูจนชอบดูจนรักแล้วก็มาเรียนถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยคนทางบ้านเขารู้ตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเขาอยากทำหนังจริงอะเห็นพี่อ็องได้ฟังพี่อ็องพูดเออมันก็เราก็น่าจะเป็นไปได้เนอะอะไรเงี้ยมันมันควรจะเริ่มยังไงทำอะไรดีพี่
ครับ ครับ หนังมันมันทำหนังกำกับหนังการเขียนหนังเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องของการฝึกฝนนะครับมันคือได้ทำเยอะมันได้เขียนเยอะได้ถ่ายทำเยอะมันก็จะยิ่งคือสมัยเนี้ยมันอย่างที่บอกไปว่ามันโอกาสมันมันมันเปิดค่อนข้างง่ายสำหรับใครที่อยากจะเริ่มถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเหมือนมีกล้องดิจิทัลตอนนี้มันก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้มันมีอุปกรณ์อยู่รอบๆตัวเราแล้วล่ะ
อืม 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 อืม
เราสามารถหยิบมันขึ้นมาถ่ายวันไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับมีไอเดียคุณก็เดินออกไปทำได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือยิ่งทำมากมันก็ยิ่งยิ่งสร้างเสริมประสบการณ์ให้เรามีเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผม อย่างที่ผมคุยกับ idol ทุกๆคนทุกสัปดาห์เขาก็จะพูดอย่างนี้แหละฮะเรื่องของการทำบ่อยเรื่องการฝึกฝน
ครับ
มันทำได้จริงนะพี่
ครับ
คือยิ่งเราทำบ่อยยิ่งเราฝึกฝนบ่อยเก่งขึ้นแน่นอน
ก็ใช่ครับครับ
ไม่ว่าจะสายงานไหนก็ตามนะ
ครับ
ผมอยากจะถามพี่อ็องหน่อยเรื่องของไอดอลพี่
ฮะครับ
สำหรับตัวพี่นี่มีไหมฮะคนทำหนังคนแบบว่า
ก็มีครับมีมีก็มีมีคนที่เราอยากดำเนินรอยตามเขาหรือว่าเราชื่นชอบผลงานของเขามากๆก็ก็มีถ้าเป็นต่างชาติก็จะเป็นเอ่อผู้กำกับไต้หวันชื่อโหเช่าเฉียนนะฮะครับ
ผู้กำกับ อืม เขาทำอะไร
ก็มีหนังหลายเรื่องที่ที่ที่มาฉายในบ้านเราก็จะมีเรื่องเอ่อ Three Times เรื่อง Millennium Mambo ก็ถ้าก็มีซูชิเล่นนะฮะถ้าเกิดว่าพูดกันง่ายๆก็
อ่า อือฮะ อืม อืม
ก็คนไทยอาจจะดูได้ดูผ่านตาแต่ว่าหนังเขาก็จะไม่ได้เป็นหนังแมสมากหรือว่าอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สำหรับผู้กำกับคนไทยก็มีพี่ต้อมเป็นเอก
อืม อืม
พี่จุกอาทิตย์อัศรัตน์อะไรเงี้ยครับที่เราเราชอบแล้วเราก็ติดตามผลงานเขาอยู่
อืม ก็พูดง่ายก็คือจะเป็นผู้กำกับในสายของเฉพาะกลุ่มทางอินดี้นิดนึง
ฮะครับ
จะเรียกอย่างนั้นได้ไหมพี่หรือว่า
ก็ก็ได้ครับมันก็เป็นหนังหนังเฉพาะกลุ่มต่างคนต่างร้อยคนชอบหนังคนละแบบอะไรเงี้ยฮะก็คือเราจะชอบหนังในลักษณะแบบนี้
อ่า เรียกว่าหนังหนังทางเลือกดีกว่า เพราะบางทีเขาก็ถ่ายมาไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าจะต้องทำเงินแต่เอาว่าตัวเองชอบแล้วก็ต้องมีคนกลุ่มนึงแหละที่ชอบเหมือนกับเขาด้วยเช่นกัน
ฮะ ครับ ก็ ฮะประมาณนั้น
ประมาณนั้น นะฮะ
ครับผม
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจดีๆจากพี่อ็องนะฮะแล้วก็ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยครับสำหรับแรงบันดาลใจดีๆทุกสัปดาห์ฮะและที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือร้านประตูสีฟ้าหรือว่า Blue Door นี่เองที่เอกมัยนะฮะขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ็องนะครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
งั้นวันนี้โจ๊กและพี่อ็องคงต้องลาไปพร้อมๆกันแล้วเจอกันใหม่กับไอดอลคนต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
แม่ เราจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ แม่ เดี๋ยวจะลงอุโมงค์แล้วนะ
อยู่บนรถค่ะ กำลังพาแม่กลับบ้าน น้าก็โทรมาว่ะ ฮัลโหลนะต้อย แม่
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ล่ะ
แล้วเมื่อวานทำไมไม่รับ
ก็เมื่อวานพี่ยุ่ง นี่ก็กลับมาแล้วไง
แล้วมันทัน
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over, touch your toe, whip it out, show them you bank roll. Slang it out, yeah.